แล้วผมรู้สึกสงสัยว่าทำไมรู้สึกไอหมาจิ้งจอกมันเดินไปเดินมายังไงก็ไม่รู้อ่ะไอหมาจิ้งจอกแบบเหมือนกับไอตรงที่เช็ดรถ
อ้าว
เอ้า
ใช่ไหม
ไม่จิ้งจอกอ่ะจิ้งจอกมันมีขามันก็จะเดินดิ
รู้สึกไอเจ้าไอ
ถ้ามันมีปีกอะมันถึงจะบินอันนี้มันมีขาไงเออ
แล้วนายเพนกวินนายมีปีกเห็นบินเลย อ้าวงงนะ
เลเวล เลเวลลองเล่นนะ
ฆาตกรขอเนียนๆฆาตกรขอเก่งๆใครเป็นฆาตกรขอเก่งๆ เฮ้ย ใครครานี้ ใครฆ่าเบอร์8ฮะ
เจ็บ
เบอร์7เหรอ
พี่เราหมดผิด
เบอร์7มีอะไรจะแก้ตัวไหมเบอร์7
เบอร์7นะไม่มีครับไม่มีครับ
เอาไม่มีเลยโอ้โหยอมรับผิดง่ายจังโอ้
เราก็ผิดไง คุณเป็น
คุณ ทำไมคุณไม่ฆ่าเนียนๆหน่อย
แบบเงียบเงียบเงียบ
เขาอยู่กันเป็นขโยงเลยนะ
อยู่ดีๆก็มาฆ่า
เพื่อนเราขอโทษนะเบอร์9เราลืมโหวตผิด
โหวตผิดไม่ว่าแต่โหวตเถอะรอนานแล้ว ทำไมมันไม่เนียนเลยเฮ้ย ผมอยากจะร้องไห้กับฆาตกร
อ้าวเว้ย
เฮ้ยเรียกประชุมไงเนี่ยเฮ้ยเบอร์ไหนเบอร์ไหน
เบอร์2
เบอร์2โอเค
เนี่ยเบอร์สามทำ quest อยู่
สองนะสองนะ
2 นะ
สอง
ช่วยให้ความร่วมมือ
คุณโน้ยคุณตามเบอร์7ไปเลย
ถ้าสองไม่ได้เป็นล่ะ
2ไม่ได้เป็นก็เบอร์10แหละเขาเรียกประชุมอ่ะ
ถ้าเบอร์สองไม่ได้เป็นนะ
เบอร์2ไม่ได้เป็นก็เบอร์10
จะหัก
ไม่
จะกลับมาหักคอเลยคอยดู
เฮ้ยอย่าโหดร้ายสิ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่จะกลับมาหักคอ
ใจร้ายว่ะทูน่าใจร้ายจัง
ไม่ได้จะหักคอให้หมดเลยใครบ่นมั่ว
เราไม่ได้โหวตมั่วเราโหวตตามเขาบอกเห็นไหม
ว่า
เบอร์10เบอร์10เฮ้ยเบอร์10
เบอร์10เบอร์10เบอร์ 10
เบอร์ 10เบอร์10เฮ้ยเรียกประชุมอ่ะ เฮ้ยเอาคนดีออกไปเยอะก่อนตอนนี้ฆาตกรเหลือคนเดียวผมต้องช่วยฆาตกรครับตอนนี้ เอาเขาเดี๋ยวเขาเรียกประชุมกันเองนะฮะแล้วผมไม่ทำ quest ด้วย <laughs> quest คือเหลือแต่ของผมป่ะเนี่ย
อ้าวเว้ย
เบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน
5
เบอร์5เหรอ
เบอร์10เบอร์10อย่าโหวตมั่วครับ
ไม่5ก็10
10ก่อนเพื่อนเลย10ต้นมั่ว10ต้นมั่ว
เบอร์5
เออต่อไปค่อยเบอร์5เนี่ย
เบอร์5ต่อไปเบอร์
ตาม step ดิ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยใช่เธอ
ต่อไปเบอร์
เห็นไหมผมบอกแล้วเบอร์5
บอกแล้วใช่ไหมว่าจะหักคอมาให้หักคอเลยนะ
ทำไมฆาตกรฆ่ากันน้อยจังอะ ผมว่าผมต้องยังไงดีโชว์ศักยภาพไหม ให้เขารู้ว่าการเป็นฆาตกรที่แท้จริง มันจะต้อง ยังไงดี โอเคฮะผมได้เจือนแล้วฮะ แต่ว่าเราจะเจือนใครดีนั่นแหละประเด็น นี้ต้อง เจือนเบอร์7ดีครับแล้วผมก็หนี ยึบเห็นไหม โอ้โหฆาตกรที่แท้ทรู เอาละครับเบอร์6จะมาเห็นเพื่อนนะฮะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร เอา แปลกๆนะ แปลกๆนะ
ไม่ได้
ก้าวเรียกประชุมว่าไงครับ เจอศพอยู่ตรงไหน อ้าวฮัลโหลเพื่อนๆ
เอ้ยเราไม่ได้ฆ่าเราเข้าไปเราเจอศพเรากำลังวิ่งหาตัวฆาตกรอยู่เอ้ย
เบอร์สองมัน
เฮ้ย
ใส่มันตามเราตลอดเลย
เอาเบอร์2เอาสรุปเบอร์ไหนอะ
เดี๋ยวเบอร์สอง
เราว่าเบอร์
ฟังผมนะผมว่าวิ่งตามเพนด้าเว้ยผมหาคนที่จะปูให้ผมได้ไงเพราะว่าถ้าผมอยู่คนเดียวผมกลัวผมโดนปาดไง
เฮ้ยแล้วคุณมั่นใจเบอร์5ได้ไง
เอ้า
ไม่วิ่งตามเบอร์ห้า
เอ้าหนูก็กำลังไปทำ quest อะ
เอาไงข้ามก่อนไหม
เออผมวิ่ง
ข้อมูลไม่ชัดเจน
ไม่เราจะโหวตเบอร์หกเบอร์หกใส่ไหนเรา
เฮ้ยเย็นเย็นไว้ทุกคนเย็นไว้
ทุกคนใจเย็นไว้แล้วทำไมคนมันออกเยอะจังวะทำไมคนเหลือไม่กี่คนน่ะ
ข้าม ข้าม
ทำไมพอผมได้เป็นฆาตกรแล้วแบบไม่ตึงวะ ผมว่ามันไม่ตึงนะ ผมจะเจือนเบอร์2แล้วก็ชนะไปเลย อ่ะ เจือนเด็ก เอาชนะแล้วหรอ
เอ้า
2 คิวเองนะ
ไม่ต้องพูด
นี่เบอร์หนึ่งคุณน่ะ
คุ้นๆไล่ไปก่อนนะฟุ วีมาว่ะ รอบนี้ยังไงดีครับทุกคน เป็นแต่ฆาตกรนะจ๊ะ เดี๋ยวรอครูดาวมีดก่อนครับ เอ้า เฮ้ยใครฆ่าเบอร์ 5
ใครเป็นคนฆ่ามาทวงมาทวงเบอร์10เป็นคนฆ่า
เฮ้ยเบอร์10เรียกประชุมเองแล้วฆ่าเองเหรอ
อยู่แต่บ้านคนดัง
ฮะ
พี่เบอร์8คนดัง
เฮ้ยใครพูดเนี่ยเฮ้ยเอาออกดิน่ะ
เบอร์8คนดังไอ้ตา เรา
โอ้ดังอะไรนี่โอ้
ตามพี่โย
แรงประดับเบอร์นี่
เบอร์8 คนดัง
พูดมากจริงๆเลย FC เนี่ย ต้องปิดปาก FC ว่ะเฮ้ย ใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้เบอร์แลเบอร์9เหรอ ข้าปิดปาก FC ดีไหม ไม่มีใครมาแถวนี้เลยอ่ะ มาหน่อยมาเหยื่อมาหน่อยนะ เหยื่อจุกกู เอา
อยู่แต่บ้านเดี๋ยวผมแอดไปนะ
ใครมาเรียกเนี่ยเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์9เหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมเบอร์9พี่
เฮ้ยเบอร์ 9 เป็นชัดเลยเอาเบอร์9เบอร์9
ผมติดตามพี่อยู่อ่ะ ผมติดตามพี่อยู่อ่ะ
ติดตามอะไรอ่ะมาตามกันได้ไง เราไปทำ quest นะ
อ้าว
ขอโทษนะ FC พอดีว่า FC แบบพูดเยอะเกินอ่ะต้องโหวตปิดปาก เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้เจือนเลย รอบนี้เรากี่คนวะ เบอร์1ว่าไง
อะไรนะ
คุณเรียกประชุมอ่ะ ผมเอ้าคุณพิมพ์ช้าจังวะผมข้ามไปแล้ว
เอ้าผมทำอยู่ในห้องน้ำแล้วผมก็ติดกับดัก
มีใครเห็นนายติดกับดักไหม มันต้องมีคนยืนยันนะ
ไม่รู้ แต่เบอร์หนึ่งโทษผมว่า
เอ้า ไม่ฆ่าใครนายก็ข้าม นายกดโหวต จะได้ไม่ต้องถ่วงเวลานะ จึก จากนั้นผมต้องเข้านี้ก่อนนะครับ แล้วก็รอครับทุกคน <laughs> รอสักครู่รอสักครู่ มันไม่เห็น cooldown มีดอ่ะเดี๋ยว น่าจะ20กว่าวิใช่ไหม เฮ้ยได้แล้วทุกคนไปเจือนใครก็ชนะ ไปเจือนใครก็ได้ ไปเจือนใครก็ได้ตอนเนี้ย เจือนเนาะ ไม่ทำ quest หรอ เฮ้ย ว้าว เมื่อกี้ผมนับคนผิดเหรอ อะไรเบอร์4เฮ้ยวิ่งใสวิ่งใส เฮ้ยหรือว่าเบอร์4เป็นเฮ้ยผมติดกับดัก ช่วยด้วยเพื่อน มา
เบอร์สองเบอร์สอง
อะไรคุณบ้วยผมนะเบอร์4ยังไม่มีใครตายเลยคุณบ้วยมั่ว
ไอ้เบอร์สอง
เบอร์สองโดนกับดัก
เราโดนกับดักอยู่เมื่อกี้
อีฟิล์ม
ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะ
อีฟิล์มเบอร์สองเราเห็นใช่ไหมอะไรอะ
เห็นเราทำอะไรเราไปทำ quest นายมั่วเราเบอร์4ถ้าเราเป็นคนดีเบอร์4เป็นไรต่อไปนะ
โอ้เพื่อนเราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นแล้วนายมาว่าเราทำไม คุณไม่สงสัยเบอร์5กับเบอร์10หรอเขาไม่โหวตเลยเนี่ย นายดูออกไหมเนี่ยมีคนไม่ยอมกดโหวตแสดงว่าถ่วงเวลามันแปลกๆนะ เห็นไหม <laughs> เฮ้ยทำไมพออย่างนี้ผมโดนโหวตออกง่ายยังอ่ะเฮ้ย
เบอร์สี่ไม่ได้
ไอ้ยาเบอร์ 10แบบเบอร์ 10เป็นแน่นอนเลย
ยังไม่เริ่ม
ใช่ครับ
อ๋อเหรอลืมไป
มียานทิพย์แล้วเหรอ
แก้ quest แก้ quest เฮ้ยเบอร์8นิ่งว่ะ ชัดเลยมันอาจกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เฮ้ยยังไม่มีใครตายเลยเนี่ย
สองตายอ่ะ
เดี๋ยวเรายังไม่ตาย เบอร์2ยังอยู่
ยังไม่มีใครตายเลยสักคน
เนี่ยเบอร์สองตายแล้วไง
แล้ว เบอร์ 9เบอร์9ปั่นหรือเปล่า
เมื่อกี้เราเห็นต่อหน้าต่อตาเลยเจ้าเบอร์ห้ามันฆ่าเจ้าเบอร์สองต่อหน้าต่อตาเราเลยเว้ย
เราเบอร์2 ยังอยู่พูดอยู่เนี่ย
เบอร์สองยังไม่ตาย
นี่เสียงเราไหนได้ยินเสียงเราไหม
เนี่ยตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ฮัลโหล
ยิ่งอะตายแล้ว
เฮ้ยเบอร์9เอาเบอร์9ออกเอาเบอร์9ออก
เบอร์ห้าเป็นฆาตกรเราเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
เบอร์ 5จะฆ่าเบอร์ 2ได้ไงยังไม่ตายเลยเฮ้ยเบอร์8บวชผมนะกับ10
อยากโหวตอ่ะ
ฆาตกรคู่แน่นอน8กับ10รู้สึกว่าทีมผมจะเริ่มมั่วนิ่มมาก โอ้โหชัดเลย เบอร์8เหมือนเมื่อกี้มันทำ quest ไม่ขึ้นมั้งที่ผมสังเกตนะ8กับ10แปลกๆนะ เออว่ะเบอร์8มันยืนนิ่งนี่ว่ะตอนรอบที่แล้วแบบเหมือนมันอ่าน skill อยู่อะไรเงี้ย ทำความรู้จักกับ skill ใช่ไหม เฮ้ย แปลกๆนะ โอ้โห quest นี้โคตรนานไม่อยากทำเลยว่ะ แต่ก็สักหน่อยละกัน เฮ้ยเบอร์8ยังไงเฮ้ย คุณ เนียนทำ quest ว่ะ เฮ้ย หายสองเลยเหรอ
เดี๋ยวเห็นเบอร์ห้า
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เฮ้ย
ต่อหน้าต่อตาเลย
พูดมาเลย
เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์ห้า
เฮ้ยเบอร์สามเป็นผู้หญิงเหรอ
อะไรครับ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
ก็ไอเนี่ยไอเบอร์10อะมันเป็นเพื่อนผมแล้วมาส่งแชทมาให้ดูเบอร์สี่
เฮ้ยอย่าบอก
ไอ้เบอร์
ฆ่ามัน
กันดิอย่าบอกกันดิเฮ้ย
ห้าเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
บอกเขาไม่ได้บอกครับเขาเรียกว่า
เฮ้ยเล่นตามเกมก่อนจะได้สนุก
เบอร์ข้าม เบอร์ห้ามันฆ่าไอ้เบอร์หก
เบอร์5ฆ่าเบอร์6เบอร์ไหนเห็นเบอร์ไหนเห็น
เบอร์สามเห็น
เบอร์3เห็นเบอร์5มีอะไรจะพูดไหม
เบอร์สามโมหรือเปล่าเบอร์สามโมหรือเปล่า
เอาทุกคนฟังผมก่อน
เบอร์5มีอะไรแก้ตัวไหม โอเคไม่มีไป
ผมก็มีแต่ผมมีนะพี่ คือผม
มีว่า
ผมคือเบอร์เก้าอ่ะ แล้วผมรู้สึกสงสัยว่าทำไมรู้สึกไอหมาจิ้งจอกมันเดินไปเดินมายังไงก็ไม่รู้อ่ะไอหมาจิ้งจอกกับเหมือนกับไอตรงที่เช็ดรถ
อ้าว
เอ้า
ใช่ไหม
ไม่จิ้งจอกอะจิ้งจอกมันมีขามันก็จะเดินดิ
รู้สึกไอเจ้าไอ
ถ้ามันมีปีกอะมันถึงจะบินอันนี้มันมีขาไงเออ
แล้วนายเพนกวินนายมีปีกเห็นบินเลย อ้าวงงนะ
เบอร์ห้าเอ้ยเดี๋ยวเบอร์ห้าเบอร์ห้าเออ
โคตรกวน
อะไร
เบอร์ห้าทุกคนเงียบก่อนขอฉันคุยกับเบอร์ห้าอะไรก่อนในแป๊บหนึ่งนะ
ไม่
เบอร์
ไม่
อะไร
ห้า
ไม่ให้คุยไม่ให้คุย
เฮ้ยนายอย่าไปขัดเขาดิเบอร์ 8
เบอร์ห้า
จะคุยอะไร
ตอนที่นายไม่อยู่นายไปทำ quest อะไรฉันถามหน่อย
เออโหวตเธอเสียเวลาเนี่ย
ใครจะไปจำได้
ไปนั่งไปนั่ง
ไปทำ quest อะไรเราอ่ะ
ไปนั่งมูฟออนอยู่
เอ๊ะไปทำ quest ฆ่าคนเปล่าเราอ่ะไปทำ quest ฆ่าคนเปล่า
กดข้ามกดข้ามกดข้าม
แล้วหมดใครอันเนี้ย ระวัง
เราโหวตเบอร์สาม
อ้
ระวัง
อ้าว
าวอันนี้มันโวยกันนี่หว่า
แปลกนะ คุณโบ้ยเหรอเบอร์9รอบต่อไปชัดเลย
ฉันไม่ได้เป็นฆาตกรสักหน่อย
เฮ้ยใครจะยอมรับว่าตัวเองเป็นฆาตกรวะ
จริง
ระวังนะ
เมื่อกี้ไอ้เบอร์ห้ามันฆ่าเบอร์หกเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เลย
อืม ได้ตาต่อไปโหวตฉันได้เลย
ไม่เชื่อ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 หรอกไม่เชื่อหรอก
ได้ฉันได้
อันนี้มันทีมมั่วนิ่มนี่หว่าเออ ชอบทีมมั่วนิ่มอย่างงี้ เบอร์5มันจะสวบแล้ว ชัดเลย ชัดเลยโอ้โห ชัดเลย
ไอ้เหี้ยจิ้งจอกแม่งฆ่าไอ้
เออหมาจิ้งจอกปะเนี่ย โอ
เบอร์ห้า
้
โอ้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยจิ้งจอกอ่ะ
เออชัดเลยเนี่ย
เอา
ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลย
เบอร์เสื้อแพนด้า
ขนาด ขนาดกำลังวิ่งวิ่งตามอยู่จิ้งจอกแม่งยังฆ่า
เออทำได้ลงคอโอ้
เบอร์ห้า
พี่เบอร์ห้าค่ะ
เฮียไม่มึงไม่ต้องพูด
ทำได้ลงคอนะ
เออ
พี่ไม่เชื่อผมพี่โหวตผมได้เลย
โอเค
ให้ได้หุบปากทีฉันอ้าว เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
เบอร์ห้ามึงเตรียมตัวถูกโหวต
เบอร์สอง
ทุกคน
อะไรผมโบดเบอร์5นะ
ตัวโหวตเลยเจ้าเบอร์ห้าเตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวอะไรล่ะครับมีดมันก็คูลดาวก่อนแล้วมันก็เจือน ไปอยู่ไปมองหน้ามันมันก็เจือนดิ เห็นไหม <laughs> เบอร์9ก็ไปยืนจ้องหน้าให้เขาฆ่าเนาะ
บอกว่าเบอร์สี่เบอร์
ตอนเลือกคน
กูบอกว่าเบอร์ห้าโปรด
โหวตเบอร์5 ก็ไม่ยอมโหวตเบอร์ 5 กันเว้ย
ครับมึงฟังปากนะจ๊ะพูดทีละคนค่ะมึงพูดทีละคนค่ะไอ้เบอร์ห้าแม่งเป็นงานจัดอะแม่งเล่นเก่ง
โอ้ย ไอ้แพนด้า
เป็นงานตรงไหนเมื่อกี้เราก็โหวตเบอร์5นะเราเห็นมันฆ่าด้วย
โอเคโอเคผมไปแล้ว
ไปเหอะ
ไม่ไอ้เบอร์ห้ามึงอย่าไปกูขอคุยกับมึงก่อน
เฮ้ยใจเย็นดิมันเป็นแค่เกมโอ้เล่นแค่สนุกซีเรียสทำไม
มา
กูบอกนะทุกคนมึงไม่เชื่อกูเลยว่าไอ้เบอร์ห้ามันเป็นฆาตกร
เนี่ย
ไม่เชื่อแล้วเราโหวตเบอร์5ไหมรอบนั้นน่ะกับเบอร์7อ่ะแล้วเบอร์9นายทำไมไม่โหวตเบอร์5ฮะ
กูบอกแล้ว
อ้าวงงนะ กลับไปดูได้กลับไปดูได้ไปแล้ว โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ